อาสอยเห็ดกระด้างเห็ดกระด้างอะไรสุดเอาเอาไว้อันต้นพี่น้องวียงจันต้นพี่น้องมาตะชาลัดมามาตะเวียงจันมาตะสาลัดเคียววียงจันกินเห็ดกระด้างเขาเพิ่งจะกลินเห็ดกระด้างเพิ่งจะกินเห็ดแห้งอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดแห้งช้อนโป๊กๆเนี่ยโอ้ยอาหารแเสพคักเล็ดผักเล่นี่อ่า้อยมุนคักเอง เห็ดกระดังทั้งนั้นยังปีกเพี้ยปั้นปุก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 นี่โอ้ไปโลดจุดจุดจุดไปโลดนี่นี่เงโอ้ได้รูปน้อง ครับทักทายสบายดีพี่นอ้องปองไฟมดสุขูสุขคนเนาะมันนี้พบกับบ้าวคําเนาะคือเก่าคือเดิมมาให้มาหน้าคือเก่า่นางเลยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเหมือนเะนาะดีพี่น้องฟังเล่าและฟังไทยเนาะและโทรโลกที่มาับชมในะมันนี้เนาะหรือแฟนที่ผู้ใดที่เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์ให้แน่พอได้เป็นกําลังใจเนาะมันนี้ก็มาให้มาหน้านะเรียงเป็ดเรียงไก่ เออหมูนะพี่น้องวันนี้ชิพผาไปขุดเคศไปกระต้ามานันกระตาหมานไปขุดเขตเลาะทงแล้วพี่น้องเอ,อ้ยหากินตำให้หน้า,า,นนาคือเก่าล้วมือจังได้กัหากบหากินแต่ละมือหากินขมือเนาะบริขาดเพราะว่าอาหารเป็นสิ่งที่สําคัญเนาะวันนี้ไปขุดเคศบ้างว่าเขตมสิได้หลายบอมอย่นี้เนาะไปไปเลาะเบิ่งกันเลยเด้อพี่น้องเนาะไป เลาะทุง่งนี่แหละแร่วมันสีม้านบ่ชมผ่าอิชอมผ่าอิชมนั่งคมเจสิพ้าเลาะแหงเนาะว่าแหงได้นี่แหงนี่เครดนาจะเฮายูนแหงนี่เนาะกับแหงนี่นเลาะนี่ เลาะแหงนี่สิได้บุญนี่นี่น้องเละเล่ะนี่โอ้ไปโหลดโหดจุดจุดจุดไปโหลดนี่แหงโอ้ได้แล้วพี่น้องเลย Đi nó bơm hang nhìn nó kì nóng nó Nhìn Nó xìm án vào Ý kì nóng lơ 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 Nói kì Chỉ mượt đến nơi nưng เท่น่าโยู่แหงนี่พี่น้องนี่เลาะไปนี่อ่ะบรรยากาศมันนี่กนะ็บฮอพนอพนอชมขวดตรงนี้เนาะนี่เนาะกดอีน้อนี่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 นอ๋อมาให้ละไม่ละนี่นี่นี่ ใช oh, ่แล oh, ้วโอ้ยู่พี่อยู่พี่นี่นี่นี่พี่น้องมาอีกแล้วนี่โอ้แหงดิสองตัวเห็นบเไหยพี่น้องนี่มาอีกแล้วนี่โอ้ลักแล้วนี่กันได้สามสี่ตัวแล้วหูนี่เนาะ เก็บตัวงามๆเนาะพี่น้องงามคักง,งามแน่นะโอ้พอดีแกงนี่นะ่ะพอดีรถแกงแกงชเชียเคดเป็นยุม่มเป็นยุมย่มอยู่โอ้ดุดพี่น้องนี่ตัวงามโอ้ลายลิน

โอ้ลายอะไนี่เมื่อนึงกินกระเสบนี่เห็ดหนึ่งกินหนึ่งกินกับเจวบ้ากับเนาะกินเจวกับปลาประเด็นี่จำปลาเดะคักปานยังเอาเห็ดกระดางสอาเดกระดางอะไรสุดเอาเอาไว้อันต้นตนพี่น้องมาจะชาลัดมาจะลิงจันมาจะสาระ เดี๋ยวเวียงจันกินเห็ดกระด้างเขาพ่นยากินเห็ดกระด้างพนอยากินเห็ดแห้งอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดแห้งสอยปุกๆเนี่ยโอ้ยอาหารแซ่บวู้หักเกลี่ยหักเกลี่นี่อ่าสอยมุนขัดเองเห็ดกระด้างทั้งนั้นยังปั้นปุกๆ